สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเครื่องมือช่างจาก Jadever ค่ะเหมาะสำหรับงาน DIY ดีไซน์สวยราคาย่อมเยา ไม่ว่าจะเป็นสว่าน แบตเตอรี่ ปั๊มน้ำ ปั๊มลมค่ะ accessory แล้วก็สินค้าเบ็ดเตล็ดมากมายเลยทีเดียวค่ะ วันนี้แนะนำนะคะกับชุดเครื่องมือช่างนี่เลย สว่านแบตเตอรี่ไร้สายค่ะ ทั้งชุดนี้จะมีสว่านแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ สอง ก้อน และก็ที่ชาร์จนะคะ ในราคาเพียงแค่ สองพัน บาทเท่านั้นค่ะ และนอกจากนี้แล้วนะคะ เราก็ยังมีแบตเตอรี่จาก Jadever ค่ะ ที่สามารถใช้ได้กับเครื่องมือช่างนะคะ จากแบรนด์ Total ด้วยค่ะ เรียกว่าราคาย่อมเยาวมากยิ่งขึ้นนะคะ และก็มีการรับประกันสินค้านั่นเองค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะเราก็ยังมีนะคะสินค้าค่ะที่เป็นเครื่องมือช่างนะคะ งานอื่นๆอีกมากมาย ทั้งนะคะ เครื่องตัดหญ้าน้ำหนักเบาใช้งานง่ายค่ะ หรือว่าจะเป็นตัวนี้ค่ะ กับปั๊มลมแบบพกพา เหมาะและก็ตอบโจทย์ในเรื่องของการพกพามากๆ สามารถปรับหน่วยนะคะได้ถึง สาม หน่วยค่ะ มีแบตเตอรี่ในตัว และก็มีไฟฉายในตัวค่ะ พกพาง่าย น้ำหนักเบาเป็นเจ้าของกันได้ในราคาย่อมเยาค่ะ เรามีสินค้าในหมวดของ accessory ให้กับคุณลูกค้าทุกท่านได้ช็อปกันด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเครื่องมือช่าง และตอนนี้สินค้ายอดฮิตค่ะ นั่นคือนี่เลยค่ะ รองเท้าบูทนะคะ ราคาหลักร้อย สินค้าคุณภาพ ราคาย่อมเยาแบบนี้ต้องที่เจทเวอร์ค่ะ และสำหรับสินค้านะคะในหมวดของเบ็ดเตล็ด เราก็มีให้กับทุกท่านได้ช็อปเช่นกันค่ะ ใครสนใจใบเลื่อยนะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของนะคะตัวปืนยิงกาวไฟฟ้านี่ค่ะ อย่าลืมนะคะ มาช็อปแล้วก็มาซื้อสินค้าจากเจทเวอร์กันค่ะ ท่านไหนที่สนใจอยากดูสินค้าเพิ่มเติมค่ะ สามารถที่จะไปช็อปกันได้นะคะ ที่ Jadever Thailand ค่ะ และเราก็ยังมีนะคะการฉลอง grand opening สาขาแรกในประเทศไทยค่ะ สินค้าจากเจทเวอร์ที่เซียร์รังสิตในเดือนตุลาคมนี้ยังไงอย่าลืมฝากติดตาม และก็อย่าลืมนะคะ ไปอุดหนุนเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ